เราค่อยไปทำกันมั้งเนี่ยมันยกเฉยๆนี่
ขาจับอะไร
จะเอาด้วยไหม
พวกกันโครงไม่ทำเอาก็ได้พี่
เออกันโครงมัน
ขาจับก็ตามระยะ
หมดแล้วนี่ ใช่ไหม
ก็มีตัวไอ้อินเวอร์เตอร์อ่ะอินเวอร์เตอร์ต้องดูมันยึดกับอะไรอ่ะ
อินเวอร์เตอร์ยึดกับโครงเลย
ยึดกับโครงนะ
นี่ยึดกับโครงเลยเหล็กฉากเดิมเหมือนกัน
รูน็อตเดิมเลย
เหล็กฉาก 25น็อตนี่น่าจะ M เท่าไหร่เนี่ย M12 ป่ะ
M12
M12 ครับ
M12 ยึดติดสองข้างครับได้แล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
แล้วนะ แล้วไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ย พี่แล้วไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
หายึด
ตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย พี่ไม่เห็น
ชาร์จ
มันจะต่อจากตรงนู้นนะพี่เห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้
DC ดู DC ดู DC เปล่า ใช่ไหมเพราะว่ามันถ้ามันออกไปอย่างนี้ยังไง
คัดเอลไอ้คัดเอาเนี่ย
ฮะ
มีฟิวมาสองตัว
เหล็กฉาก
มีฟิวสองตัวใช่เปล่า
เขาเรียกอะไรคัดเอาอ่ะ
เหล็กฉากเดิมไอ้เมื่อกี้
เท่ากับอันนี้ใช่ป่ะ
เท่ากันเพราะว่าเขาจะต้องใช้ประโยชน์จากเหล็กฉากให้ครบนี่
DC to DC นะ
หมดแล้ว หมดแล้วเนาะอย่างอื่นก็ไม่ ก็ติดกับตัวนู้น จบเลย
โครงพัดลมอ่ะพี่โครงพัดลมทำใหม่ไหม
เนี่ยนะ
โครงทำป่ะโครงข้างหน้า
ผมว่าน่าจะเป็นตัวเดิมนะเพราะมันมี
ตัวเดิม
ตัวไหนนะ
ตัวไอ้หลังรองอย่างเงี้ย
ตัวโครงพัดลมตรงไหน
ของพัดลมไหน
ข้างหน้า
นี่เหรอ
ตัวนี้เหรอตัวนี้ตัวเดิม
ตัวนี้ตัวเดิมใช่ไหม
เดิมน่าจะเดิม
ครับ
เป็นพัดลม ตัวนี้ตัวเดิม ทำตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ
อืม
รองรับ
ระยะถ้าเราวาดเราต้องวาด จากตรงนี้ถึงเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ไหม
ต้องในกับในหรือจะเอานอกกับนอกอ่ะ
นี่นะครับ นี่นะเอาตรงกลางเลยเนี่ย14ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมฮะ เราจะเอาประมาณนี้ เวลาเราวาดเวลาทำแข่งเราต้อง14ตรงนี้เนาะ ขยับมาตรงนี้ก็จะประมาณ
ไม่นี่วัดนี้วัดตรงนี้วัดนี้
เอ๊ะวัดรวมจากนี้ไปถึงนี่
ไอตอนนี้เราวัดได้แล้วแต่ว่ามันได้เท่าไหร่พี่ดู
ตรงนี้ถึงตรงนี้
เราจะเอาอ๋อพี่จะวัดตรงนั้นอ๋อต่อมาแล้วยาวเลยไม่ต้องดึงจากตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ง่ายกว่า
แล้วถ้าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะอ้างอิงพวกนี้เราจะมาจากไหน
จากตรงนี้ถึงตรงนี้เลย
จากตรงนี้ถึงตรงนี้เลยใช่ไหม ก็คือต่อไปเลยไม่ต้องอ้างอิงไอ้เพลาหน้านี่เนาะ
จากหน้าเครื่องหน้าแป้นเครื่อง
ตัวที่ไม่ใช่เพลาหน้านี่ อ๋อถึงนี่เลยใช่ไหม
นี่ข้างในด้านใน
งั้นเอา
เอาด้านนี้เนี่ยเกี่ยวด้านนี้แล้วมาเอาด้านนี้ ง่ายกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ เอา พี่เกี่ยว
แต่ถ้าเกิดว่ามันรุ่นใหม่มาเนี่ยระยะ
เปลี่ยนครับ
เพลามันยาวขึ้นเนี่ยไอ้ตัวนี้เราต้องปรับลดลงมาอีกเนี่ย
ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ารุ่นนี้เราต้องแกะแบบอย่างนี้ใช่ไหม
เอาแบบนี้ไปก่อน
เอาแบบนี้ก่อนเนาะ เท่าไหร่ฮะเนี่ยตรงนั้น
43
จากไหนถึงไหน
จากหน้าแปลน
จากแปลนนอกแปลนใน
ท้าย
ใน
เป็นใน
นะในถึงในเปล่า
ในถึงในถึงในเท่าไหร่ พี่อ่านได้เท่าไหร่ฮะ
43 ครึ่ง
ไม่เป็นไรไอ้ตรงนี้มันยึดได้เนาะ ยังไงก็ไหลได้อยู่ แค่นี้แหละ
เซนนะเซนนะ
ก็คือจากตรงนี้ แล้วจากตรงเดี๋ยวนะ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย
เซนพี่
เท่าไหร่พี่
43 เซน
43 ครึ่ง
แล้ว
43.5
ถ้าผมเดี๋ยวผมขออ้างอิงจากหน้าแปลนตรงนี้หน่อยนะ
เอาวัดข้างในจะดีกว่า
ประมาณ 10 15นะ
มันเอียงมันเอียง
center ตรงเนี้ยเอียงนะ
เดี๋ยววัดนี้
center คานนะพี่
center
วัดจากหน้าแปลนในแปลนในหรือแปลนนอก
ถึง 14หน้าแปลนใน
หน้าแปลนในกับ center คาน
ถึง14 ถึงเป็น14 14เซน
14ระยะ
14เซนนะจากตรงนี้
14 เซน
เซนหรือมิล
เซนครับนี่
แล้วเมื่อกี้
เอาเซนเซนเซนของผม
ไอ้ 43.5นั่นเซนป่ะ
เซนเซนเซน
เซน โอเค เราต้องหา
14เซน
แหล่งอ้างอิงเยอะๆหน่อย
หน้าแปลนใช่ไหมแปลนในนะ
เป็นในมา
ไม่ใช่แปลนเด็กนี่ก็เรียกคานรับนะ
คานล่าง
คานล่าง
ทางล่างแล้วก็ชนหน้าแปลนนี้ หมดแล้วมั้งทำได้แล้วมั้งแล้วไอ้ตัวนี้มันก็ตามความอ้วนมันนะมั้งใช่ไหม
ตามสเปคมอเตอร์
ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้อง
ด้านข้างไม่ต้อง
ไม่ต้อง
จบหมดแล้วจ้า ไอ้นี่มันมีชิ้นนี้เนาะ มีชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมา
มีชิ้นนี้ที่เพิ่ม
ชิ้นนี้เพื่อรับมอเตอร์ด้านท้าย ก็จะทำหน้าตาอย่างนี้ ตัวอื่นไม่มีก็มีแต่เหล็กฉาบ
เอายัง
เหล็กฉาบ
หมดยัง
หมดแล้วอาจารย์หมดแล้ว
หมดยัง หมดแล้วนะ
ถอดแล้วถอดแล้ว
โอเคออกมา
1 2 3 4
เดี๋ยวมารวมด้านนี้ครับขออีมานั่งด้านนี้เลยครับ เอามาไปที่